ยินดีต้อนรับสู่เจาะประเด็น คือเวลาเราพูดถึงแม่สอดนะ ภาพแรก ๆ ในหัวคนส่วนใหญ่เลยก็คือ
เมืองชายแดน
ใช่เมืองชายแดนที่แบบคึกคักมาก ๆ รถบรรทุกวิ่งกันฝุ่นตลบ
อืม เป็นเมืองการค้าที่วุ่นวาย
ใช่เลย แต่ว่าจากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันมาเนี่ย มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นเยอะมาก
มากมากเลย
คือมันไม่ใช่แค่เมืองชายแดนธรรมดาไปแล้วนะ แต่มันกลายเป็นศูนย์กลางของจะเรียกว่าจักรวาลเศรษฐกิจขนาดใหญ่เลยก็ได้
อือหือ ใช้คำว่าจักรวาล
ที่เงินบาทเป็นศูนย์กลางแบบสมบูรณ์แบบจริง
ใช่คำว่าสมบูรณ์แบบนี้คือคำที่ใช่ที่สุดเลย เพราะมันไม่ใช่แค่คนนิยมใช้เงินบาทนะ แต่มันคือการที่เงินสกุลอื่นมันหายไปจากระบบเลย
ๆ หายไปเลยเหรอ
แทบจะหายไปเลย เงินจ๊าดของเมียนมาในการค้าขายใหญ่ ๆ แทบไม่มีใครใช้
อืม
หรือแม้แต่เงินดอลลาร์สหรัฐ
ที่ปกติจะเป็นเงินกลาง
ใช่ที่ปกติเป็นสกุลเงินกลาง ที่นี่ก็แทบไม่เห็นไม่ว่าจะซื้อของชิ้นเล็ก ๆ หรือสั่งของเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ทุกอย่างจ่ายเป็นเงินบาทร้อยเปอร์เซ็นต์
โห น่าทึ่งมาก นั่นแหละคือประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ว่าอะไรที่ทำให้เงินบาทมันมีพลังมหาศาลขนาดนั้น และภาพที่เราเห็นที่แม่สอดวันนี้ มันกำลังจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของภูมิภาคนี้
อืม
ถ้าลองนึกภาพตามนะ คือถ้าเราไปเดินในตลาดที่แม่สอดตอนนี้ จะเห็นพ่อค้าชาวเมียนมาพกเงินบาทเป็นปึกๆเลยนะ
พกกันเต็มกระเป๋าเลย
แล้วการซื้อขายมันเร็วมาก ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเลย
ไม่ต้องกดเครื่องคิดเลขเลย
ใช่ อยากได้อะไร จ่ายบาทจบ มันเหมือนเปิดโหมดเทอร์โบให้การค้าเลย
มันมีเหตุผลหลักๆ ซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลยนะ ถ้าจะให้แกะออกมาดูทีละข้อ ข้อที่สำคัญที่สุดเลยเป็นฐานของทุกอย่าง
คืออะไร
คือเรื่องของความเชื่อมั่น
ความเชื่อมั่น
ใช่ ลองนึกภาพตามนะ เงินจ๊าดของเมียนมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมามันผันผวนหนักมาก วันนี้มีค่าเท่านี้ พรุ่งนี้มูลค่าอาจจะหายไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
โห มันเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลยนะแบบนั้น
ใช่เลย พ่อค้าแม่ค้าเมียนมาเองยังไม่อยากจะถือเงินของตัวเองนานๆเลยด้วยซ้ำ
เพราะมันเสี่ยง
เสี่ยงเกินไป
แปลว่าการถือเงินบาทมันเหมือนการซื้อประกันความเสี่ยงไปในตัว
ถูกต้องเลย ในทางกลับกัน เงินบาทมีความนิ่ง มีเสถียรภาพสูงกว่ามาก การถือเงินบาทมันให้ความรู้สึกปลอดภัย เหมือนยืนอยู่บนพื้นดินที่มั่นคง ไม่ใช่บนเรือที่โคลงเคลงตลอดเวลา
อ๋อ พอความเชื่อมั่นมันเกิดทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้น
ใช่ คนไม่ได้มองว่าเงินบาทเป็นเงินต่างชาติ แต่มองว่ามันคือเงินที่ปลอดภัย เป็น safe haven currency สำหรับพวกเขาไปแล้ว
แล้วนอกจากความเชื่อมั่นล่ะ มีปัจจัยอื่นอีกไหม อย่างเช่น อำนาจต่อรองของผู้ค้าฝั่งไทย
แน่นอน นั่นคือปัจจัยที่สองที่เข้ามาเสริมเลย สินค้าที่คนเมียนมาต้องการในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่สบู่ ยาสีฟัน ไปจนถึงของชิ้นใหญ่อย่างเครื่องจักร อะไหล่รถยนต์ ยารักษาโรค
ส่วนใหญ่มาจากไทย
แหล่งใหญ่ที่สุดก็คือฝั่งไทย พอผู้ขายซึ่งก็คือฝั่งเรา ยืนกรานว่าจะรับชำระเป็นเงินบาทเท่านั้น
ผู้ซื้อก็ไม่มีทางเลือก
ก็ไม่มีทางเลือกอื่นมากนัก คือถ้าอยากได้ของก็ต้องหาเงินบาทมาจ่าย มันเป็นกลไกตลาดง่าย ๆ ที่ทรงพลังมาก
มันคือการกำหนดกติกาของเกมโดยฝั่งที่มีของอยู่ในมือสินะ
ใช่เลย และปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างมันลงตัวเป๊ะ ก็คือความสะดวกสบาย
อืม
ลองนึกดูว่าถ้าไม่ต้องกังวลเรื่องเรทแลกเปลี่ยน ไม่ต้องวิ่งหาที่แลกเงิน ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมซ้ำซ้อน
ทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นเยอะ
ใช่ ในโลกการค้าชายแดนที่เวลาเป็นเงินเป็นทอง ความเร็วคือหัวใจสำคัญ การที่ทุกอย่างจบในสกุลเงินเดียว มันลดขั้นตอน ลดความยุ่งยากทำให้ธุรกิจมันหมุนเร็วขึ้นหลายเท่าตัวเลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันเห็นภาพชัดเลยว่ามันคือส่วนผสมที่ลงตัวของความเชื่อมั่น อำนาจต่อรอง แล้วก็ความสะดวกสบายที่ทำให้จักรวาลเงินบาทมันแข็งแกร่งขนาดนี้
อืม
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะ คือคนที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใช่คนใหญ่คนโต
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่นักการธนาคารในห้องแอร์ แต่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กๆ ตามแนวชายแดน พวกเขาต่างหากที่เป็นคนขับเคลื่อนเรื่องทั้งหมดนี้
ใช่เลย เราอาจจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นนักยุทธศาสตร์โดยสัญชาตญาณก็ได้
นักยุทธศาสตร์โดยสัญชาตญาณ
คือเขาไม่ได้เรียนทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มาจากไหน แต่เขาเรียนรู้จากสนามจริง เขาเห็นทุกวันว่าเงินสกุลไหนไว้ใจได้ สกุลไหนเสี่ยง เขาเข้าใจดีว่าถ้ามัวแต่รอข้อตกลงระดับรัฐบาล ธุรกิจของเขาคงต้องเดินหน้ากันพอดี
ก็เลยสร้างระบบของตัวเองขึ้นมา
ถูกต้อง พวกเขาสร้างระบบของตัวเองขึ้นมา เป็นระบบที่อิงกับความเป็นจริงหน้างานเลย
เหมือนกับว่าพวกเขาสร้างสะพานขึ้นมาเองเลย
เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีมาก พวกเขาสร้างสะพานทางการเงินที่เชื่อมระหว่างสองประเทศ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะ สะพานที่ว่านี้มันอาจจะแข็งแกร่งกว่าสะพานคอนกรีตจริง ๆ ด้วยซ้ำ
เพราะอะไร
เพราะมันถูกสร้างขึ้นจากความจำเป็นและความไว้เนื้อเชื่อใจ มันเป็นระบบที่ยืดหยุ่นและปรับตัวเร็วมาก
ผมไปเจอคำพูดของพ่อค้าคนหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าตอนนี้ใครไม่ใช้บาทก็อยู่ยาก
อืม มันคือความจริงเลย
อีกคนก็พูดติดตลกแต่จริงจังนะว่า บาทเนี่ยแหละคือเครื่องมือรบของเรา มันสะท้อนเลยนะว่าสำหรับพวกเขาเงินบาทมันไม่ใช่แค่สื่อกลางแลกเปลี่ยน
แต่มันคือเครื่องมือทำมาหากิน
คืออาวุธที่ใช้แข่งขันในสนามการค้าที่ดุเดือดนี้
ใช่ มันคือการยกระดับจากแค่สกุลเงินไปเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ ในชีวิตประจำวันของพวกเขาไปแล้ว ซึ่งมันนำไปสู่มิติที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีก
มิติทางจิตวิทยา
ใช่เลย คือคนเมียนมาที่ชายแดนตอนนี้ไม่ได้แค่ใช้เงินบาท แต่พวกเขาเชื่อใจมัน
เชื่อใจ
เหมือนเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ไม่เคยหักหลัง ความเชื่อใจนี้มันลึกซึ้งจนแทรกซึมเข้าไปในทุกมิติของชีวิต ไม่ใช่แค่การค้าขายนะ แต่ยังรวมไปถึงการออมเงินเพื่ออนาคตของครอบครัว
ขนาดนั้นเลย
หรือแม้กระทั่งการทำบุญในวัดบางแห่งในฝั่งเมียนมา เขาก็ยังรับเงินบริจาคเป็นเงินบาทเลย
หู ไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอ มันเหมือนกับว่าเงินบาทได้ข้ามพรมแดนทางกายภาพ ไปสู่พรมแดนทางความรู้สึกแล้ว
ถูกต้องในทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ปรากฏการณ์แบบนี้เราเรียกว่าอำนาจแบบนุ่มนวลหรือ soft power ที่ทรงพลังมาก
อืม
เงินบาทมันได้กลายเป็นแบรนด์ไปแล้ว แบรนด์ที่สื่อถึงความมั่นคง ความน่าเชื่อถือ การยอมรับที่เกิดขึ้นโดยสมัครใจแบบนี้มันยั่งยืนกว่าการใช้อำนาจบังคับใด
มันคือการขยายอิทธิพลที่เข้าไปอยู่ในใจคน โดยที่เขาไม่รู้สึกต่อต้านเลย
ๆ ใช่เลย
และพอมีเทคโนโลยีเข้ามา มันยิ่งเปลี่ยนเกมไปอีก จากที่แต่ก่อนต้องหอบเงินสดเป็นฟ่อนๆข้ามไปข้ามมา
เสี่ยงมาก
เสี่ยงทั้งโดนปล้น ทั้งนับผิดนับถูก ตอนนี้ทุกอย่างมันไปอยู่ในมือถือหมดเลย
จบในเครื่องเดียว
ร้านค้าในฝั่งเมียวดีมี คิว อาร์ Code ของธนาคารไทยตั้งอยู่หน้าร้าน คนซื้อแค่สแกนจ่าย เงินก็เข้าบัญชีทันที มันเหมือนไม่มีพรมแดนทางการเงินอีกต่อไปแล้ว
เทคโนโลยีมันเข้ามาทลายกำแพงสุดท้ายลงอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
และผลที่ตามมามันน่าทึ่งมาก คือมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า เศรษฐกิจคู่ขนานขึ้นมา
เศรษฐกิจคู่ขนาน
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าระบบเศรษฐกิจและการเงินที่ขับเคลื่อนโดยคนตัวเล็กๆ หน้างาน มันทำงานแยกออกมาจากระบบราชการหรือระบบธนาคารแบบดั้งเดิม
แล้วมันดีกว่ายังไง
มันทำงานได้เร็วกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่าหลายเท่าตัว การโอนเงินที่ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีทำให้เงินมันหมุนได้เร็วขึ้น ในหนึ่งวันเงินก้อนเดียวกันอาจจะถูกใช้ซื้อขายได้หลายรอบ
เศรษฐกิจก็โตเร็วขึ้น กำไรมากขึ้น
ถูกต้อง
ที่สำคัญคือมันน่าจะช่วยให้คนตัวเล็กเข้าถึงบริการทางการเงินได้ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหม
ประเด็นนั้นสำคัญที่สุดเลย มันคือการทลายการผูกขาดทางการเงิน คนขับรถส่งของแม่ค้าในตลาด คนที่ไม่เคยเข้าถึงสินเชื่อ หรือบริการธนาคารใหญ่ ๆ ได้มาก่อน
ตอนนี้เขามีเครื่องมืออยู่ในมือตัวเอง
ใช่ เขาสามารถสร้างประวัติทางการเงินของตัวเองได้ มันคือการมอบอำนาจให้คนรากหญ้าอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ระบบราชการอาจต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะทำได้
พอเราเห็นภาพรวมตั้งแต่ตลาด การค้า ความเชื่อใจ มาจนถึงเทคโนโลยีแล้ว ทีนี้ลองถอยออกมามองภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ในระดับภูมิรัฐศาสตร์
อืม
แม่สอดมันไม่ได้เป็นแค่เมืองชายแดนอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
ถูกเป้าเลย แม่สอดคือประตูสู่ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก ที่จะเชื่อมไทยออกสู่มหาสมุทรอินเดีย ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเป็นสมรภูมิที่มหาอำนาจอย่างจีนกับอินเดียกำลังแข่งขันกันสร้างอิทธิพลอย่างเข้มข้น
แล้วในเกมใหญ่ขนาดนี้ การที่เงินบาทครองพื้นที่ตรงนั้นอยู่ มันมีความหมายว่ายังไงอะ
มันคือการเดินเกมที่ฉลาดมากนะ ถ้าเรามองว่าจีนกำลังพยายามสร้างอิทธิพลด้วยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์
เช่น การสร้างถนน ท่าเรือ
ใช่ ถนน ท่าเรือน้ำลึก ทางรถไฟ แต่สิ่งที่ไทยทำมันต่างออกไป เราไม่ได้แข่งสร้างฮาร์ดแวร์ แต่เรากำลังสร้างระบบปฏิบัติการหรือซอฟต์แวร์ที่จะวิ่งอยู่บนโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้น
เปรียบเทียบได้น่าสนใจมาก เหมือนจีนสร้างคอมพิวเตอร์ แต่ไทยสร้าง Windows หรือ iOS ที่ทำให้คอมพิวเตอร์นั้นใช้งานได้จริง
ภาพนั้นเลย จีนสร้างถนน แต่ไทยสร้างระบบการเงิน ที่ทำให้การค้าขายบนถนนเส้นนั้น มันมีความหมายและขับเคลื่อนไปได้ด้วยเงินบาท
อ๋อ
ในเกมนี้เงินบาทจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนโล่ทางเศรษฐกิจที่ช่วยปกป้องความผันผวนจากภายนอก และในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องมือขยายเขตอิทธิพลของไทยไปในตัว
โดยที่เราไม่ต้องส่งกองทัพไปรบที่ไหนเลย
ใช่ นี่คือการเมืองเรื่องค่าเงินที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบที่ชื่อว่าแม่สอด
แล้วแรงสั่นสะเทือนจากชายแดนมันส่งผลกลับเข้ามาในประเทศไทยเองบ้างไหม
ส่งผลอย่างมหาศาลเลย นี่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในประเทศที่สำคัญที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยก็ได้
โห
ที่ผ่านมาเรามักจะมองว่าเศรษฐกิจไทยมันมีศูนย์กลางอยู่ที่เดียว คือกรุงเทพทุกอย่างต้องวิ่งเข้ากรุงเทพ
ครับ แต่ภาพที่แม่สอดมันกำลังบอกว่าความคิดนั้นอาจจะล้าสมัยไปแล้ว
ถูกต้องเรากำลังเห็นการก่อตัวของสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจพหุศูนย์
เศรษฐกิจพหุศูนย์
คือมันไม่ได้มีศูนย์กลางเดียวอีกต่อไป แต่เมืองชายแดนอย่างแม่สอด เชียงรายหรือหนองคายกำลังลุกขึ้นมาเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคของตัวเอง
มีระบบนิเวศของตัวเอง
ใช่ เขามีระบบนิเวศทางเศรษฐกิจที่สมบูรณ์พอที่จะขับเคลื่อนตัวเองได้
มันคือการกระจายอำนาจทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะสิ
ใช่ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันทรงพลังมาก เมื่อคนในท้องถิ่นสามารถควบคุมระบบเงิน ซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจได้ เขาก็จะมีอำนาจในการกำหนดอนาคตของตัวเองมากขึ้น
ไม่ต้องรอส่วนกลาง
ไม่ต้องรอการจัดสรรงบประมาณ ไม่ต้องรอนโยบายจากกรุงเทพที่อาจจะไม่เข้าใจบริบทของพื้นที่ พลังของเงินบาทที่ชายแดนกำลังปลดแอกท้องถิ่นออกจากโครงสร้างอำนาจแบบรวมศูนย์เดิม และมันอาจจะเป็นหนทางสู่การสร้างชาติที่แข็งแกร่งจากฐานรากอย่างแท้จริงก็ได้
โห พอไล่เรียงมาตั้งแต่ภาพเล็กๆ ในตลาด ไปจนถึงภาพใหญ่ระดับประเทศและภูมิภาค มันเป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากนะ ของเงินบาท
อืม
จากแค่สื่อกลางในการแลกเปลี่ยน กลายมาเป็นหัวใจของระบบเศรษฐกิจใหม่ เป็นเครื่องมือทางอำนาจ และอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางอนาคตของทั้งภูมิภาคเลย
ใช่เลยนะ และมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่ใหญ่และท้าทายมากเอาไว้ให้เราคิดต่อเป็นอาวุธที่ทรงพลังและแยบยลที่สุด
คืออะไร
แม่สอดเป็นเพียงสนามทดลองแรกที่แสดงให้เห็นแล้วว่าเกมนี้เล่นกันอย่างไร
อืม
คำถามสำคัญมันเลยไม่ใช่ว่าจักรวาลเงินบาทจะขยายตัวต่อไปอีกไหม เพราะแนวโน้มมันชัดเจนอยู่แล้ว แต่คำถามที่แท้จริงคือ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเส้นแบ่งอิทธิพลของแต่ละชาติ มันไม่ได้ถูกขีดด้วยพรมแดนบนแผนที่อีกต่อไป แต่ถูกกำหนดด้วยสกุลเงินที่ผู้คนในพื้นที่นั้นๆ เลือกที่จะเชื่อมั่นและถือมันไว้ในมือของตัวเอง